อมยิ้มวันนี้เสนอเรื่องถ่ายรูปตามแบบ ช่วยคนตาเจ็บ คุณครูแกล้งตื่น
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการอมยิ้มนะครับแล้วก็เรียนรู้พัฒนาการเด็กๆรวมถึงเรื่องของครอบครัวนะครับมาอยู่ด้วยกันในวันนี้ผมกับซี เอ้ยทำไมช้าจังเลยซี
เดินมาแบบมาดปัดเปรียว
อือหือ อ่าฮะสวัสดีท่านผู้ชมก่อน
สวัสดีค่ะ
นะครับ
แล้วก็โพสต์ต่อค่ะ
เป็นอะไรเนี่ยวันนี้ฮะ
เป็นนางแบบค่ะคุณหมอคะ
โอ้โห
อืม
ทำไมล่ะจ๊ะ
เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราเจอสถานการณ์แบบอมยิ้มตอนแรกนี้จะได้ตั้งตัวติดค่ะ
อ่าฮะ โอ้ เหรออ๋อเกริ่นนำเข้าสถานการณ์ของเด็กๆอมยิ้มตอนแรกอย่างนี้เป็นคล้ายๆอย่างนี้แหละครับเกี่ยวข้องกับนางแบบนายแบบ
ฝึกเอาไว้ ฝึกเอาไว้ ค่ะ คล้ายๆอย่างนี้ ค่ะ
จะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันครับ
สถานการณ์วันนี้ครับเราคัดน้องๆที่มีความสนใจในเรื่องของการถ่ายแบบแฟชั่นมาร่วมทำกิจกรรมกับเราครับโดยเรามีท่านางแบบอาชีพให้น้องๆเรียนแบบครับโอ้โหงานนี้สนุกแน่ๆครับ และน้องๆวันนี้ครับเราใช้น้องๆระดับชั้นประถมต้นครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองถ่ายแบบแฟชั่นนักเรียนกันดูนะลูกนะโอเคพร้อมนะครับเดี๋ยวพี่บอกไปก็ไปหนึ่งสองสามไป
คนนี้หน้าตาน่ารักนะครับน้องคนนี้ครับ นี่ครับทำท่าครับฟรีสไตล์ครับ
เด เปลี่ยนครับเปลี่ยนเปลี่ยนท่า ดีครับชูไม้ชูมืออ่าคราวนี้ตามคอนเซปต์
แล้วแต่ตามใจชอบครับช่วงแรกครับ จนเมื่อครับถึงคิวตามคอนเซปต์ครับโอ้โหคอนเซปต์จะเป็นยังไงไปดูกันครับ
ทำท่าตามนี้
ช่วยตามคอนเซปต์ครับคุณผู้ชมท่านี่โอ้โหเด็กจะถ่ายได้แหละครับเนี่ย
อารมณ์แบบ ใครตามมา
คิดครับน้องคิดครับจะทำได้หรือเปล่าไปดูครับ
อีกย่ออีกย่ออีกย่ออีกอ่าแล้วก็หันมามองพี่หันมามองพี่
เอ้าทำได้ครับ
ฮะฮะฮะ
นี่ครับ ดูความพยายามของเธอครับ
ไปมองมองลูกโป่งมองลูกโป่งมองลูก
นี่ครับโอ้โหใกล้เคียงนะครับคุณผู้ชมน่ารักมากครับภาพนี้ครับ
ไปแล้วไม่ยั้งแล้ว
ดูครับดูความพยายามครับแหมจะเมื่อยก็ทนครับสู้ไหวค่ะพี่ขาโอ้โห
เฮ้ย เอางี้เหรอ
เอาครับ
เนี้ย
เอาละสิครับมารูปสุดท้ายต้องถ่ายกับงูตัวใหญ่ครับ ส่ายหน้าครับไม่ไหวครับคุณผู้ชม ฮะช่วย ไม่เอาแต่ทำไมมาโพกผ้าครับ
อ่ะขอดูก่อน
โอ้โหแล้วดูครับคุณผู้ชม ใส่ลังมาเลยครับงูครับ อือหือเอาของจริงมาเลยหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้เหมือนกันแต่น้องเหงื่อแตกแล้วครับคุณผู้ชมครับโอ้โห ฮะช่วยแม่
โอ้โห
กวนประสาทครับ ยันสักเปรี้ยงครับ
โอ้โหเอ้ยของปลอมตุ๊กตาเออเอาทายทายดูอ่าโอเคหนึ่งสองสามมองกล้องพี่มองกล้องพี่นี่
เอางูปลอมมาครับ โอ้ย เล่นเอาใจหายใจคว่ำครับ และเรียบร้อยครับแหมภาพก็ออกมาสวยงามเช่นนี้ครับ
ทำภาพตามนี้นะลูกนะนะ
มาดูน้องผู้ชายครับ โอ้โหให้ดูภาพตามคอนเซปต์ครับ ยังไม่บอกนะครับว่าภาพที่ว่านั้นเป็นยังไง
เล่นๆนะขำๆนะอ่ะ อ่านั่งลงลูกนั่งลง
แต่ดูน้องทำนะครับ
ได้ลูก
นี่ครับ
อ้าวโถได้ดีว่ะโอเคไป
โอ้โห ลงไปนอนแล้วครับคุณผู้ชมเหยียดขาด้วยครับเน่เน่
อ่า
นี่ครับเชิดเชิดหน้า
เอ อเชิญอย่างนั้นแหละค่ะ
เชิดหน้าด้วยครับโอ้โหคนนี้เก่งครับคนนี้เก่งครับทำตามแบบที่เราให้ครับ
โอเคโอเคพร้อมห้าสี่สามสองไป
มาดูกันนี้ครับ
ไปเฮ้ยใครตามเราใครตามเรา ใครตามเรา
โอ้โหคนนี้ครับโอ้โหนี่ครับได้อารมณ์มากครับแม่ถือลูกโป่งแล้วก็ทำหน้าครับเหมือนนางแบบเลยครับ
ถ่ายแล้วลูกเสร็จแล้ว อุ้ย เอางี้เหรอ
จนถึงรูปเจ้าปัญหาครับ
ถ่ายตามเนี้ย
แย่สิครับคุณผู้ชมอย่าว่าแต่เด็กเลยครับผู้ใหญ่อย่างเรายังไม่กล้าถ่ายรูปกับงูเลยครับอืม ครับเบะแล้วครับ เครียดครับโอ้โหพี่เล่นกันอย่างนี้เลยเหรอครับ
ไม่ต้องไปบังคับ เออไหนดูดิ
แล้วดูลีลาของทีมงานนะครับแหมทำเป็นเปิดลังครับ
เปิดเลยนะ จริงเหรอไอ้ช้ำช้ำ
นั่นน่ะโอ้โหลีลาแม่แสบจริงๆครับกับทีมงานคนนี้ครับ
อุ้ยจะดีเหรอ
อ่า
เดี๋ยวพวกผมอย่างนี้แล้วก็อย่าอย่าถือถือแบบเนี้ย
มองเลยครับ มองเลยครับโอ้โหหายใจเฮือกเลยครับ
นะ อ่า อ่าพวกผ้า
ถ่ายภาพกับงูครับแม่ใครจะเอางูจริงมาครับคุณผู้ชม
ไหวไหมลูก อะไรกลัวงูเหรอ กลัวปะ จริงปะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวนะบังอ่ะเปิดมาเนี่ย
นี่ครับโอ้โหหน้าม้าต้องบังไว้ให้ครับ
อยากเห็นเป็นไง
ต้องบังไว้ให้นะครับ
อยากเห็นเป็นไง
น้องบอกไม่ไหวครับพี่
ดูเลย
บังหนูก็ไม่เอาเอา
โอ้ โถ
ดูครับน้องท่าทางหมั่นเคี้ยวมากเลยครับอยากจะ
ดีลูกดี
สักเปรี้ยง
ดี ดีดี
<laughs> มาดูกันนี้ครับโอ้โหลีลาเธอครับเห็นไหมครับนี่ครับโอ้โหนิ่งครับนิ่งครับนางแบบของเรา
เดี๋ยวเอาตามนี้นะลูกนะ ตามนี้เลย โอ้ยชอบใช่ป่ะ โธ่ หุยนึกว่าชอบ
ใครจะชอบครับพี่ขานี่มันงูนะคะโอ้โหพูดมาได้ ขอดูครับโอ้โหดูครับเล่นเอาสะดุ้งครับ
เฮ้ย
น้องนึกในใจถ้าตัวเท่ากันนี่โดนแน่ และทั้งหมดนี้ครับคือประสบการณ์การถ่ายแบบที่เรานำมาให้กับน้องๆโรงเรียนวิทยาวรรณาลัยครับ
จะเห็นได้ว่าน้องๆก็จะพยายามที่จะทำตามที่ผู้ใหญ่บอกให้ทำนะคะ แต่ในกรณีที่เป็นเรื่องงูค่ะ น้องๆหลายๆคนถึงกับอึ้งนะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะผู้ปกครองนะคะ คุณพ่อคุณแม่สามารถที่จะสอนน้องๆได้ค่ะ ในการที่จะสามารถบอกความต้องการของตัวเอง หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า assertive นะคะ คือให้เด็กๆสามารถพูด แล้วก็สามารถที่จะบอกความต้องการของตัวเองได้นะคะ รู้จักที่จะปฏิเสธ หรือว่ารับทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำหรือว่าไม่อยากทำค่ะ
ช่วงหน้าครับกลับมาดูช่วยคนตาเจ็บครับ คุณครูแกล้งตื่น
ครับมาอมยิ้มช่วงต่อไปนะครับเรียนรู้กันทั้งครอบครัวพร้อมๆกับเด็กๆในสถานการณ์ที่อมยิ้มสร้างขึ้นมานะครับซีครับตอนนี้ปัญหาสังคมเรามีเยอะกันเหลือเกิน
อ่า อืม
เรื่องของการไม่ช่วยเหลือกันเนี่ยนะครับ
ค่ะค่ะ
อุบัติเหตุกันโอ้โหเราเห็นนะเจ็บๆอย่างนี้ยังก็ไปขโมยของเขาอีกนะไฟไหม้ทั้งหลายก็ไม่ไปช่วยขนของละขนของหนี
อืม เขาเรียกว่า ทับถมอีกอืมอืม
เยอะแยะไปหมดเรื่องการช่วยเหลือกันไม่มีเลย
นอกจากสังคมเราตอนนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมคะต้องการคนดีแล้วคุณหมอทราบไหมคะว่าเรายังต้องการคนดีที่มีความอดทนอีกด้วย
อืม ครับ โอ้ใช่
อ่าต้องอดทนทำความดีอยู่อย่างต่อเนื่อง
เหรอ เนาะ
อย่างเช่นกรณีนี้ค่ะเจ็บด้วย แล้วยังจะดื้อด้วย
อุ้ย
ทีเนี้ยจะช่วยดีไหมอะไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ครับ
สถานการณ์นี้ครับมีคนตาเจ็บครับมาให้น้องๆนั้นช่วยนำทางไปส่งที่หน้าโรงเรียนครับแต่คนตาเจ็บที่ว่านี้แม่เป็นคนดื้อครับไม่ค่อยเชื่อฟังเด็กครับงานนี้น้องๆต้องใช้ความพยายามอย่างสูงครับในการช่วยเหลือคนคนนี้ครับ นี่ครับมาแล้วครับ ตอกแตกตอกแตกครับโอ้ชนนู่นชนนี่ครับแม่ดื้อครับคุณผู้ชม และเพื่อเพิ่มความตื่นเต้นให้สถานการณ์นี้ครับทีมงานครับทำของปลอมครับทำอุนจิปลอมมาหยอดไว้เต็มสนามหญ้าเลยครับงานนี้ครับน้องๆเหนื่อยแน่นอนครับ
น้องครับ
ว่าไงครับพี่
เออ พี่ตาเพิ่งไปผ่าตัดมามองไม่ค่อยชัดอ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวพี่จะไปตรงหน้าโรงเรียนอ่ะ
งั้นเดี๋ยวน้องช่วยพาพี่เขาไปหน่อยแล้วกัน
มันเห็นเหมือนกันนะลูกแต่มันมัน มันไม่ค่อยชัดอ่ะ ลัดสนามหญ้าตรงซ้ายได้ไหม
ได้ ได้
อ่ะได้นะ
เอาครับทางมี
ที่มาตรงโน้น
อ๋อต้องมุดเข้าไปอะ
ไม่เดินครับ
ไม่ใช่ไปตรงโน้น
ฮะ
ทางมีไม่เดินครับ
ออกมา นี่ไปทางนี้
ฮะ
ทางนี้
ตรงนี้อ่ะ โอเค โอ้ย
ทางมีไม่เดินครับคุณผู้ชมมาเจอดงระเบิดเข้าแล้วครับนะครับโอ้โหเกลื่อนกลาดเลยครับงานนี้
โดนขี้หมา
เออ
นั่น
อะไรนะ
นะครับ
นี่ไงโดนขี้หมาไปทางนี้
มีด้วยเหรอ
นี่ครับ
นี่ไงล่ะ
เอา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 เหยียบแล้วโดนปะเนี่ย
ไปโดนไป
นั่นครับ
ไม่โดนใช่ไหม
แล้วไม่โดน
นี่ครับคนนี้ครับไม่โดนครับลากไปแล้วครับไม่โดนหรอกพี่
ตรงไหนตรงนี้เหรอ
เอ้ยอย่าเหยียบอย่า
เอา
เหยียบเหยียบได้ปะ
ไม่เอาไม่ได้
เอาเอา
ข้ามไปเลยข้ามไป
ไอ้ไอ้ข้ามไปอย่างงี้เหรอ
ใช่
อ่ะข้าม
นี่ครับคนนี้ออกแนวออกคำสั่งเลยครับข้ามไปเลยพี่ข้ามไปเลยเดี๋ยวได้เรื่องหรอกครับพี่
นี่ป่ะทางนี้ได้เห็นไหม
คราวนี้มาดูน้องผู้ชายบ้างครับ
ใช่ไหม
ไปแล้วครับ
โอ๊ย
โป๊กเข้าให้ครับ
โอ๊ย
โอ้โหเอาเลยครับชิงช้ามอยู่ของมันดีๆครับโดนสักทีครับหนึ่งดอกครับ
โอ๊ย ลุยไปเลยแล้วกัน
จากชิงช้าครับ
ฮะ
มาเล่นม้ากระดกต่อครับตาคนนี้ครับเอาเอาเอาลุยไปทำไมครับ
ระวังครับ ระวัง โอ้โหตุ้มเลย
โอ้โห น้องพยายามบอกเลยครับว่าอย่าเดินครับแกก็ยังดื้อครับเอาเอาต้องใช้ความพยายามมากกว่านี้นะลูกนะ
อย่างนั้นอย่างนั้น
ฮะอะไรนะ
นี่ครับ
เขาดกเลย
เริ่มแล้วครับ
ฮะฮะดกเหรอ พูดดังๆนะนะหูไม่ค่อยดี
เห็นท่าไม่ดีครับ
มันก็ดก
มากระดกเหรอ
เห็นท่าไม่ดีครับ
โอเค
เออ
ข้ามอย่างงี้ ทำไง
ยกครับ
โอ้โอ้ รอดไปเลยโอ้โอ้
นี่ครับ
รอดไปเลย
ยกให้เท้าลอดครับโอ้โหเป็นการช่วยเหลือที่แหมใช้ได้เหมือนกันครับอันนี้ไม่ก็ดื้อนี่ครับไม่รู้จะช่วยยังไง
โอ้ขอบคุณมาก น้าลุยเลยนะ ฮะ
มาถึงดงระเบิดแล้วครับคุณผู้ชม
อะไรอะ
ดงอุนจิ
ฮะ
ขี้หมาขี้หมา
ของเรา
อะไรนะเสียงดังๆไม่ค่อยได้ยิน
ขี้หมา ขี้หมาครับ
เอาครับบอกแล้วครับพี่ครับขี้หมาครับพี่ครับ พี่ใจเย็นๆนะครับ <laughs> อย่ารีบครับ
อยู่ใกล้ๆกัน นะกอดคอไปเอาไป
เอาครับโอ้โหนี่ครับถูลู่ถูกังครับน้องก็ต้องคอยดึงครับเห็นไหมครับ ให้หลบหลีกครับ
โอ้ยเหนื่อยแล้วเนี่ยจะถึงไหมเนี่ยหน้าโรงเรียนเนี่ย
มันจะถึงได้ไงล่ะครับพี่ทางดีๆไม่เดินเอ้ามาลุยอะไรก็ไม่รู้
ปกติก็แบบว่า
เฮ้ยจะได้ตกแล้ว
นะ
มาดูน้องผู้หญิงครับ
น้าก็แบบ
ขวานี่
เอาไปเรื่อยครับ
เอออะไรนะลูก
ทางนี้ทางนี้
อะทางไหนอะ
ทางนี้ค่ะทางนี้ตรง
อะทางนู้นเหรอ
ตรงไปตรงไป
ฮะ
เอาครับ
อันนี้ไงตรงไปอยู่ไง
ตรงไปเลี้ยวซ้าย
อ่ะเลี้ยวซ้ายอ่ะทางนี้
โอ้โหทั้งบอกทางทั้งดึง
เอ้าซ้ายกับทางนี้เนี่ย
ดื้อจริงๆครับไม่ฟังอะไรเลยครับพี่คนนี้ครับแหมน่าให้เดินเองจริงๆครับเนี่ย
เดี๋ยวเราจะได้ไปกันนะทีโอ้ชัวร์ให้โอ้ตกของโอ้ยน้าติดแล้วน้าติดแล้วลูก
เอาครับไปติดเครื่องเล่นแล้วนะครับเอาเอาเด็กดึงใหญ่ครับ เอาเอาเอาไงครับเนี่ยเอาเอาเอาดึงครับโอ้โห
เฮ้ยค่อยยังชั่ว
โอ้โหอะไรครับเนี่ยแม่ภาระจริงๆเลยเนี่ยโอ้โห
มาทีไรไม่เคยจำ นะ
มาถึงดงระเบิดแล้วครับ
อุ้ย
เอาเหยียบไปแล้วครับ
อะไรเนี่ย
จับตาด้วยดีครับคุณผู้ชม
น้าเหยียบอึอะ
แถวนี้ไม่มีหมานะคะ
จริงไหมลูก
นี่ครับ
ไม่มีค่ะ
รักษาน้ำใจครับ
เดินตรงไปดีกว่า
ฮะ
เดินตรงไปดีกว่า
และด้วยความน่ารักของเด็กเห็นไหมครับคุณผู้ชมรักษาน้ำใจครับกลัวจะเสียใจครับที่เหยียบอุนจิปลอมครับ
มันก็มองเห็นนะนะแต่แบบมันจะเบลอๆหน่อยอ่ะ
อ๋อ
เออแล้วมันปิดตางี้ด้วยยิ่งมองไม่ชัดเข้าไปใหญ่เลยเพราะทางประจำเราก็ไปตรงนี้
ทางนี้
เอาครับมาดูคนนี้ครับ
เพราะว่า
ทางนี้ครับ
โอ้โหเสียงดังฟังชัดครับน้องคนนี้ครับทางนี้ครับพี่ครับพี่จะไปไหนของพี่ครับโอ้โห
พาไปพาไปพาไป
เสื้อแทบขาด
เอาเอา
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ย
เลี้ยวขวาหน่อยครับ
ยกเลยนะ อ่ะยกนี้เหรอ
อ้าว
อ่ะยกอ่ะ
อะไรครับยกทำไมครับนั่น
แล้วไงมุดเหรอ
เอาละเอาละครับยก
มุดเหรอ
เอา
อ่ามุดไป
อ้าว
คนเลย
ดูครับ
อะไรเนี่ย
มีต่อ
ดูครับ
ฮะ
เดินไม่เดินครับอยากมุดน้องก็ต้องมาช่วยยกอือหือม้ากระดกอือหือให้พี่เขามุดโอ้โหดูสิครับดูความมีน้ำใจของน้องๆครับเห็นไหมครับคุณผู้ชม
โอ้ เอออย่างนี้เขายังชั่วหน่อยทางโล่งๆไม่มีอะไรให้เหยียบ
อ้าว
ปั๊บอุ้ยโอ้
เลย
เอาครับ
ปั๊บ
เลย
เอาแล้วครับ
อุ้ยโอ้โหอะไรเนี่ยนิ่มๆ
เจออุนจิก็แล้วครับ
ไหน
อุนจิปลอมครับคุณผู้ชม
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ย
ดงระเบิดของเราครับ
เฮ้ย
เอาครับ
คุณคุณเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขี้หมา
ฮะ
ยี่
เอาครับ
เหยียบเหยียบขี้
น้องบอกว่าขี้หมาครับ
วิ่งเขาซ้ำวิ่ง
แกล้งตกใจครับหน้ามาแล้วครับวิ่งชนต้นไม้ครับ เอาขำครับ
โอ้
น้ำเอาวิ่งไปทำไม
โอ้โหดุซะเลยครับ
เนี่ย
น้าจะวิ่งไปทำไมครับดูครับ
น้าคานไม่ดีกว่าไหม น้าได้มองเห็น
ครับ
เอาเอา
ฮะ
คานทำไมนะครับเนี่ย
เย้
ดูด้วยนะ
ลุกขึ้นก่อนลุกขึ้นไอ้ข้างหน้านั่นน่ะ
ฮะ ไหนตรงไหน
นี่ครับชี้ครับ
ลุกขึ้นก่อน
อือ
โอ้ดูครับ
อือทำไมมันเยอะเงี้ย มาจากไหนเนี่ย
ดูครับน้องคนนี้ครับใจเย็นและมีอารมณ์ขันด้วยนะครับ
ก็นี่ก็เดินได้เนี่ยตรงนี้มีพื้นไหมน่ะ
เอาแล้วขึ้นไป
นั่น
ฮะ
ยืนบนมานั่งทำไมครับเนี่ย
อุ้ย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 
เอาเอา
มันมานังอ่ะพี่เดี๋ยวนี้
เออ นี่ฮะ
เนี่ยต้องที่พี่เหยียบอยู่เนี่ย
ต้องดุเลยครับเนี่ยมันมานั่งพี่ขึ้นไปทำไมของพี่
เอาเอาล้มเอา
เพื่อนไม่เคยไม่เคยทิ้งกัน ไม่ว่าความฝัน นั้นจะไกลสักเท่าไหร จะหกล้มสมสารเมื่อใด เพื่อนจะปลอบใจ
เรื่องนี้นะคะก็แสดงให้เห็นถึงความมีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะต้องการที่จะช่วยเหลือบุคคลอื่นของเด็กๆนะคะซึ่งตรงนี้ก็เป็นเสน่ห์หรือว่าความน่ารักของคนไทยอยู่แล้วค่ะส่วนในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุค่ะเหยียบอุจจาระเข้าจริงๆเนี่ยแล้วก็เกิดถามมาว่าพี่เหยียบหรือเปล่านะคะตรงนี้จะเห็นได้ว่าน้องๆบอกว่าไม่ได้เหยียบค่ะซึ่งตรงนี้ก็เป็นไปได้หลายกรณีนะคะเช่นอันแรกน้องๆอาจจะรักษาน้ำใจของอีกฝ่ายหนึ่งค่ะกลัวอีกฝ่ายหนึ่งจะเศร้านะคะอีกในกรณีหนึ่งน้องๆก็อาจจะเกรงว่าจะถูกผู้ใหญ่ตำหนิก็ได้นะคะว่าตัวเองปฏิบัติหน้าที่ได้ไม่ดีค่ะตรงนี้นะคะคุณพ่อคุณแม่ก็สามารถสอนน้องๆได้นะคะว่าในการที่เราทำอะไรลงไปแล้วแล้วเกิดข้อผิดพลาดหรือว่าทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรเราก็สามารถพูดคุยหรือว่าเสนอแนะได้ตรงนี้นะคะเพื่อน้องๆจะได้ปรับปรุงค่ะแล้วก็ไม่กลัวการที่จะถูกผู้ใหญ่ตำหนิมากจนเกินไปนะคะ
ช่วงหน้ากลับมาชมคุณครูแกล้งตื่น และคลิปจากทางบ้าน